สวัสดีครับน็อตครับคราวนี้อยู่กับเกม Octopath นะครับ คราวนี้เป็นสรุป patch วันที่ สิบแปด เดือน เก้า นะครับ โดยในคราวนี้เนี่ยเรามีตัวละครเข้ามาใหม่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ Tiziano แล้วก็ Dolcinaea ครับ เป็นตัวละครตู้เมมหมดเลยครับ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ Tiziano อ่ะเมมออสเทล่าครับ ส่วน Dolcinaea เป็นเมมโซลิสเทียนะครับ แยกกันนะ แต่ก็ตู้เมมเหมือนกันแหละ สามารถแลกประดับได้ครับ ซึ่ง Tiziano เนี่ยผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันควรจะเข้ามาอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันมีไคเน่เข้ามาครับ ไคเน่อยู่ในตู้นะครับ ใครอยากกดยังกดได้อยู่นะ เพราะว่าจุดที่ทำให้ไคเน่นะครับอยู่ในจุดสูงสุดของตัว damage นะครับก็คือ Tiziano เนี่ยแหละ ไคเน่นะครับเป็นตัว damage ที่เก่งมากๆครับ แต่มีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เจ้าตัวเป็นตัวละครที่ตีได้เข้าเข้าได้แค่มีดนะครับ ก็คือจุดอ่อนมีดเท่านั้นแหละ ความจริงมีจุดอ่อนแสงเลยนะ แต่ว่ามันก็เน้นหลักที่จุดอ่อนมีดนะครับทำให้เวลาเจอบอสที่มันไม่แพ้มีดหรือแพ้แสงนะครับ มันทำให้ไคเน่ตีไม่เข้าครับ เพราะว่าในถ้าตีไม่เข้าจุดอ่อนเนี่ย damage มันลดลงไปเยอะจริงๆนะ ซึ่งคนที่มาแก้ปัญหาจุดนั้นคือ Tiziano ครับ Tiziano คือตัวละคร support ทีมมีดด้วยการแปะจุดอ่อนมีดครับ ใช่ครับ นี่คือตัวแปะจุดอ่อนมีดนั่นเอง ซึ่งการมาของ Tiziano ครับทำให้ไคเน่กระโดดขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของตัว damage นะครับ ก็คือปาดได้ทุกตัวเลย แปะจุดอ่อนให้ปาดได้หมดครับ เพราะงั้นตัวเนี้ยถ้าเกิดใครกดไคเน่มานะครับ คุณไม่ต้องฟังผมถึงจนถึงจนจบคลิปก็ได้นะ กดมาเลยครับ Tiziano ถ้าเกิดใครกดไคเน่มาครับ บังคับกดนะตัวนี้ โอเคทำไม Tiziano ถึงเก่ง อย่างแรกเลยคือตัวเนี้ยเป็นพ่อทีมมีดจากตั้งแต่ Passive Skill นะครับ Cunning Support ครับ เวลาที่มีตัวละครอาชีพโจรในสนามการต่อสู้นะครับจำนวนที่มีในสนามการต่อสู้ครับ จะทำให้ตัวเนี้ย buff แถวหน้าตามนี้ครับ มีโจรสองคนบวกบวก damage มีด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามคนเพิ่ม Physical Attack กับ crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่คนเพิ่มตัวแปร crit damage จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เวลาเราตีติด crit นะครับ damage จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ คราวนี้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่า ultimate ของ Tiziano มันสามารถการันตีติด crit ได้นั่นเอง ต่อไป Passive Break Authority ครับ เวลาที่แถวหน้าทับแถวนะครับเบรกศัตรูนะครับศัตรูตัวนั้นจะโดน debuff ลดต้านทานมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทันทีครับ อันเนี้ยบอกก่อนนะว่าทั้งแถวหน้าทั้งแถวครับ หมายความว่าไม่จำเป็นต้องเป็น Tiziano เบรกก็ได้นะครับ แล้วก็ Passive ที พี ครับ Vanguard Limit Break ครับ เวลาที่ Tiziano อยู่แถวหน้านะครับ damage ของแถวหน้าทั้งแถวนะครับ limit จะเพิ่มขึ้น สามหมื่น ครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าไคเน่เนี่ยมันตี cap อยู่แล้วแหละ มันต้องการ damage limit เพิ่มครับ ดีมากอันนี้ ในส่วน ultimate ของ Tiziano ครับ Ritorsione di Ofono ครับ เวลาที่ใช้ skill นี้เสร็จนะครับ Tiziano จะทำการลดต้านทานมีดของฝั่งศัตรูทั้งหมดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วจะทำการ buff แถวหน้าทั้งแถวเพิ่ม damage มีด สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม Dead Im สาม turn ครับ Dead Im ก็คือการันตีติด crit นั่นเองครับ ด้วยความที่ว่า Tiziano เนี่ยมี ultimate การันตีติด crit นะครับทำให้ปัจจุบันนะครับ Tiziano เนี่ยยังถือเป็นตัวละครที่เก่งอยู่นะครับ ถึงปัจจุบันในเซิร์ฟ เจ พี เนี่ยมันอาจจะตกไปแล้วก็เถอะนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันอยู่นานครับ อยู่นานกว่าไคเน่อีกเพราะว่า ตัวละครหลังๆนะครับ อย่างเช่นพาริสที่จะเข้ามา keep damage ของไคเน่นะครับ พาริสยังใช้ทิเซโน่ได้อยู่นะ เพราะว่าทิเซโน่มัน buff การันตีติด cri ให้ครับทำให้ตัวละคร damage ที่ไม่มีการันตีติด cri ให้เนี่ยสามารถตีติด cri ได้นิ่งขึ้นครับ ก็คือจะได้รู้เลยว่าตีติด cri แน่นอนนะ เป็นการเพิ่ม damage ที่ดีครับ และอย่าลืมนะทิเซโน่มันมีไอเนี่ย passive เพิ่มตัวแปร cri เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ อี เอ็กซ์ Skill นะครับ Premeditary ครับ ทำการ buff ตัวละครทุกตัวในสนามฝั่งเรานะครับ เพิ่ม Physical Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม Crit Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และทำถ้าเกิดตัวละครที่โดน buff เป็นโจรนะครับ จะเพิ่ม Dead Eam ให้ด้วย สอง turn ครับ และศัตรูทุกตัวนะครับ จะโดน แปด จุดอ่อนมีด หกฮิตครับ ก็คือ buff ฝั่งเราการันตี cri ให้ถ้าเป็นโจรแล้วก็ แปด จุดอ่อนมีดครับ Tiziano เนี่ย skill ดีมากนะ อี เอ็กซ์ Skill ก็เป็นสาย buff Ultimate เป็นสาย debuff skill ดีมากครับ เป็นตัว support ที่ดีมากๆเลยแหละ ซึ่งใช่ครับ ด้วยความที่ Tiziano เป็นตัว support นะครับทำให้ตัวละครตัวนี้ damage ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ แต่ว่า support เทพครับ skill ที พี ของ Tiziano ครับ Mortificare ครับ จะเป็น skill ออกคนแรกเสมอนะครับทำ damage มีดหนึ่งฮิต แล้วพอทำ damage มีดอันนี้เสร็จนะครับ จะแปะจุดอ่อนมีดครับ ถ้า boost เต็มก็หกฮิตครับ แล้วการโจมตีครั้งนี้จะลดเกราะโดยที่ไม่สนจุดอ่อนครับ อันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้เติมการแปะจุดอ่อนระหว่างการต่อสู้นะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ตอนที่ turn break หรือจะเป็น turn หลังเบรกก็ได้ครับ สมมุติว่าพอ turn หลังเบรกอ่ะมันจุดอ่อนไม่มีแล้ว เราใช้นี่แปะก่อนได้เลยครับ ตัวละครอย่างไคเน่จะได้มาทำ damage ต่อจากนี้ครับ มี skill นอนมีทากาเล่ครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น debuff ลดพลังโจมตีกับพลังป้องกันทั้งสองด้านของอีกฝั่งทั้งหมดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ก็ดี มีอูราแกโนครับ damage มีด เอ โอ อี ห้าฮิตเข้าจุดอ่อนลมครับ แก๊งบาจิโอไฟไม่ต้องตีเข้าลมได้ครับ อันนี้ แล้วก็ skill อีกที่ดีอันนึงคือวิตตี้โจครับ buff แถวหน้าทั้งแถวเนี่ย physical attack crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ buff damage limit สองหมื่นครับ ความจริง Tiziano ถามว่าทำ damage นะมันมี skill ทำ damage ระดับหนึ่งนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นั่นคือ skill นี้อ่านไม่ออก <laughs> เอ่อเอาไปว่ามันทำ damage มีดสองฮิตเข้าจุดอ่อนลม แล้วก็จะแปะจุดอ่อนมีดสองฮิตให้ด้วย อันนี้น่าจะเป็น skill ที่แรงสุดแล้วมั้ง ถ้าเกิดให้นับกันตรงๆ น่าจะแรงสุดแล้วอันนี้ แต่ว่า Tiziano อ่ะมันไม่ใช่ตัวละครทำ damage นะครับ ผมแนะนำให้ไปเล่นสาย buff ดีกว่านะ ซึ่งถ้าเกิดคุณฟังถึงตรงนี้คุณอาจจะคิดในใจนะว่า Tiziano skill มันดีเยอะมากนะ ใช่ครับ ตัวนี้ skill ดีเยอะจริงๆครับ มันมี skill ดีเยอะเลย มีทั้งแปดจุดอ่อนมีแบบ priority break เอ โอ อี ห้า hit มี buff buff พลังโจมตี buff crit rate buff crit damage แล้วก็ buff damage limit ให้ได้ด้วย มี debuff ได้ด้วย ตัวละครตัวนี้ skill ดีเยอะครับ แต่ผมแนะนำนะว่าถ้าเกิดคุณจะเล่น Tiziano นะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่ เอ สอง นะครับ ผมแนะนำนะว่าให้ใส่ Mortificare ไปก่อน อันนี้บังคับติดครับ ยังไงก็ต้องติดอันนี้ แล้วคุณน่ะเอาเอาไอ้วิตตี้โจ๊กกับไอ้ โนมีทากาเร่มาครับ ผมแนะนำให้เป็นสายถ้าจะเป็น diff ถ้าเป็นสาย support ก็เป็น support ไปเลยนะครับ เพราะว่าจริงอยู่นะที่ skill เอ โอ อี ห้าฮิตอันนี้มันดีมากนะครับ จริงๆนะมันดีจริงๆนะ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าตัวมีดอะมันมีตัวละครที่ทำหน้าที่เบรกได้อยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ทิเซโน่ก็ได้ครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณ เอ สอง ครับ คุณสามารถเอาอูรากาโน่ใส่เข้าไปนะครับ จะได้ช่วยเบรกได้ครับ หรือคุณจะเอาไอ้ นอนมีทังกาเร่ออกไปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่ามี debuff พอนะครับ ก็ให้ผมแนะนำก็คือใส่มอดิฟิคาเร่ไว้หนึ่งใส่บิตี้โจ๊กอีกหนึ่งส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยก็เลือกเอาระหว่าง นอนมีทากาเร่ที่เป็น debuff หรือไม่ก็จะเป็นอุรากาโน่ไว้ใช้เบรกนะครับ แล้วแต่เลย ในส่วนประดับนะครับ ประดับเอาไว้ของทิเซโน่ครับ ถ้าเกิดใครใส่เข้าไปนะครับ ถ้าทำการเบรกศัตรูครับ จะทำการลดต้านทานมีด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นเวลาสาม turn แล้วก็แปดจุดอ่อนมีดให้ด้วยสามฮิตครับ เป็นประดับที่ดีสำหรับทีมมีดครับ เอาไว้ให้ตัวละครที่รับหน้าที่เบรกครับ เบรกไปเลย จะได้แปดจุดอ่อนมีดเพิ่มให้ด้วย อ่า นี่คือทิเซโน่ครับ ตัวละคร support ทีมมีดที่ดีมากๆตัวหนึ่งความจริงก็เป็นพ่อทีมมีดคู่กับบาเจโร่เลยแหละ เวลาที่คุณทำทีมมีดนะครับ แนะนำง่ายๆนะครับ คุณใส่ทิเซโน่กับบาเจโร่ไปสองตัวก่อนเลยครับ แล้วก็ตัว damage หนึ่งตัว ซึ่งในเคสนี้ดีสุดคือไคเน่นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคุณใส่ตัวอะไรก็ได้ครับ เป็นตัวละครที่ออกแนวเบรกช่วยเบรกก็ได้ครับ อย่างเช่นคานารี่ โซเนีย หรือถ้าเกิดไม่รู้จะใส่อะไรจริงบิลลี่ครับ ทำเป็นเล่นบิลลี่หกดาวเก่งนะ แค่นี้สี่ตัวครบแล้วครับ ส่วนถ้าจะใส่เพิ่มมากกว่านี้ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ครับ แต่ว่าต้องให้แน่ใจนะว่าไอตัวละครที่ใส่มาเพิ่มเนี่ยมันจะทำประโยชน์ได้ครับ แต่ผมเชียร์ว่าอย่างน้อยมีสี่ตัวนะ ความจริงคือบังคับให้มีสี่ตัวแหละ จะได้เพิ่ม crit damage ให้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอาล่ะ นั่นคือทิเซโน่ครับ ใครมีไคเน่กดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีไคเน่อยู่แล้วคุณไม่กดทิเซโน่นี่คือคุณดึงพลังไคเน่ออกมาได้ไม่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องมีทิเซโน่ช่วยนะ ไคเน่ถึงจะโหดจัดครับ ขนาดนี้มันยังโหดแล้วนะ แต่ว่ามีทิเซโน่จะโหดกว่านี้อีกครับ ต่อไป Dolcinaea ครับ Dolcinaea นะครับ เอ่อ ใครคุ้น ใครที่ได้ภาคสองครับ คุณน่าจะคุ้นเคยกับ เอ่อ เจ๊เสียงสูงคนนี้ดีนะครับ คู่แข่งของ แอคเนียนั่นเอง จริงไม่ใช่คู่แข่งหรอก เรียกว่ารุ่นพี่ดีกว่า Dolcinaea นะครับ ใน ในเกมเรานะครับ นางรับหน้าที่เป็นตัวละคร damage ลมกับ damage ไฟครับ ซึ่งถามว่าตอนนี้เนี่ยเป็นไงบ้างในเซิร์ฟ เจ พี ก็ ไม่อยู่ ไม่มีตัวตนแล้วครับ <laughs> น่าเสียดายครับ เพราะว่าเซิร์ฟ เจ พี เนี่ย ตอนนี้เนี่ย มีตัวละครที่ตีลมกับไฟที่ดีกว่า Dolcinaea เยอะแล้วครับ ตอนนี้ Dolcinaea คืออยู่ในสถานะที่เรียกว่าตก meta โดยสมบูรณ์ครับ ไม่สามารถหยิบมาใช้ได้แล้วครับ แต่ในตอนที่มันมาใหม่ๆอ่ะมันโอเคนะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่เก่งแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้เป็นยุค damage กายภาพครับ คุณไม่มีตัวละครที่จะมาช่วย damage เวทเท่าไหร่หรอก ขนาดเซิร์ฟเราที่อวย damage เวทระดับหนึ่งแล้วนะ มันก็ยังไม่ไหวครับ ผมยังมองว่า Dolcinaea ไม่คุ้มค่าการกดนะครับ อันนี้ผมย้ำให้ก่อนเลย ไม่ต้องกดมานะครับตัวนี้ เว้นแต่คุณจะได้ทีมลมกับทีมไฟนะครับ ซึ่ง ทีมลมอะพอว่าเพราะว่าตัว damage ลมตอนนี้มันมีน้อย แต่ไอทีมไฟเนี่ยไปเล่นออสวาหรือไซรัสเถอะ จริงๆนะ ไปเล่นไซรัสเถอะ โอเค ถึงผมจะแซะมันเยอะแต่ว่า Dolcinaea เก่งครับ ตอนนี้มันเก่งอยู่ อ่ะ ก่อนอื่นเลย Dolcinaea นะครับเป็นตัวละครที่มีลูกเล่นเหมือนกับเอริกะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่มีเอริกะก็ง่ายๆครับ ก็คือ Dolcinaea เป็นตัวละครที่เวลาที่จะออก skill ครับ Dolcinaea จะมีปุ่มกดสลับเปลี่ยนโหมดครับ ก็คือจะมีโหมดสองโหมดคือโหมดดีว่ากับโหมด dancer ครับ โดยในแต่ละโหมดนะครับจะทำให้ skill ของ Dolcinaea ออกมาต่างกันครับ รวมถึงเอฟเฟกต์ก็จะต่างกันด้วย อ่ะ ก่อนอื่นเลย เวลาที่อยู่ในโหมดดีว่านะครับ จะทำให้ damage ไฟกับ damage ลมของ Dolcinaea เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ potency เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ทำให้การโจมตีของ Dolcinaea สามารถตีติด critical hit ได้ครับ แต่ว่าจะได้รับการที่เสีย เอส พี มากขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในโหมด dancer นะครับ Dolcinaea ได้ความสามารถนี้ครับ ก็คือเวลาที่ Dolcinaea โจมตีเป็นลมหรือโจมตีเป็นไฟนะครับ จะมี damage เอ โอ อี ลมกับไฟตามหลัง สองฮิตครับ เป็น เอ โอ อี สอง ฮิตเอาไว้ช่วยเบรกได้นั่นเอง ส่วน Passive ที บี นะครับ Global Superstar ครับ ก่อนอื่นเลย เพิ่ม damage ไฟกับ damage ลม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองครับ แล้วก็ไอ้พวก buff ประเภท Elemental Attack นะครับ หรือพลังโจมตีเวทนะครับ จากที่มัน cap สามสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือทำให้ตัวแปร damage เพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในโหมด Dancer นะครับ Dolcinaea จะมีการฟื้นฟู เอส พี ให้ตัวเองครับ แต่ถ้าอยู่ในโหมด ดีว่านะครับ จะทำให้ Elemental Attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ damage เพิ่มขึ้น ห้าหมื่น ครับ ถ้าฟังจนถึงตรงนี้ผมว่าผู้คนพอจะเดาได้แหละว่า Dolcinaea เนี่ยเป็นตัวละครที่ตอนที่ยังไม่ทำ damage นะครับ Dolcinaea จะอยู่ในโหมด Dancer ครับเพื่อช่วยในการเบรกแล้วก็ประคอง เอส พี ตัวเองครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในโหมดดีว่าเนี่ย damage แรงก็จริงนะ แต่ว่าเสีย เอส พี เยอะมากๆเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะทำ damage นะครับก็คือหรือคือก่อนที่ศัตรูจะเบรกครับ Dolcinaea จะอยู่ในโหมด Dancer ครับค่อยๆใช้การโจมตีของตัวเองนวดๆศัตรูไปครับเพื่อลดเพื่อลดไอ้เกราะของศัตรูครับ แล้วพอถึง turn break นะครับ Dolcinaea จะสลับมาที่โหมดดีว่าครับแล้วทำ damage อย่างรุนแรงใส่ศัตรูนั่นเองครับนี่แหละวิธีเล่น Dolcinaea ultimate ของ Dolcinaea นะครับ Moonbow Minuet ครับ จะทำการเพิ่มพลังโจมตีเวท crit rate แล้วก็ speed ให้ตัวละครฝั่งเราทั้งหมดนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ และถ้าเกิดตัวละครที่ได้รับ buff เนี่ยเป็น dancer เลยครับ จะเพิ่ม Elemental Damage ให้ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เป็น buff ที่ดีมาก ก็เอามาเล่นกับตัวเองแล้วก็ตัวละคร dancer ที่จะมาอยู่คู่กับ Dolcinaea ครับ อี เอ็กซ์ Skill ครับ Dancer All for Me ครับทำ damage ไฟ เอ โอ อี สาม ฮิตเข้าจุดอ่อนลม ถ้าเกิดอยู่ในโหมด Dancer นะครับ ไอเนี้ยจะทำการลดพลังป้องกันเวท แล้วก็รวมถึง Elemental Resistance สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเกิดอยู่ในโหมดดีว่านะครับ skill เนี้ยจะเป็น skill เป้าหมายเดียวครับ เพิ่ม Potency แล้วก็เพิ่ม damage limit ของ skill เป็น ห้าหมื่น ครับ Dolcinaea จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดถ้าเกิด skill ไหนตีไฟมันจะเข้าจุดอ่อนลม ถ้าเกิด skill ไหนตีลมเข้าจุดอ่อนไฟครับ จะประมาณนั้นแหละ skill TP ครับ Love Love Marionette ครับทำ damage ลม เอ โอ อี หนึ่งฮิตแรงๆ แล้วทำให้อีกฝั่งมีโอกาสติด Enchant ครับ เข้าจุดอ่อนไฟด้วย Enchant คือติดหลงเสน่ห์ครับ จะโดน skip turn ไปเลย อันนี้ผมว่าไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าอย่าไปหวังกับไอ Enchant พวกนี้เลย มี skill ที่ใช้ debuff ได้ดีก็คือ Crimson Seal กับ Verdant Repose ครับทำ damage สุ่มเป้าสอง hit damage ไฟ damage ลม พอใช้เสร็จก็จะลดต้านทานไฟกับ damage ลมไปด้วยครับ ต้านทานลม skill ที่แรงที่สุดนะครับ จะเป็นอันนี้ครับ Dancer Yearning for Love กับ Dancer Aspiring Wind ครับ เขาสามารถเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ก็คือแค่เปลี่ยนเป็นไฟกับลมครับ ก็คือทำ damage ไฟหรือ damage ลมสองฮิต ถ้าเกิดอยู่ในโหมด Dancer เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีเวทให้ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ในโหมดดีว่านะครับการันตีติด cri แน่นอน แล้วก็ damage limit เพิ่มขึ้น สามหมื่น ครับ อันนี้คือ skill ที่แรงที่สุดของ Dolcinaea นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเล่นทีมสายสายเวทสายอะไรครับ ส่วน skill break นะครับจะมี Scorching Samba กับ Blustering Bullet ครับ เอฟเฟกต์เหมือนกันเลยต่างกันแค่ธาตุครับ อันเนี้ยโจมตีสุ่มเป้าไฟสาม hit ถ้าเกิด boost เต็มจะเป็นห้าฮิต อันนี้โจมตีสุ่มเป้าลมสามฮิตแล้วก็ถ้า boost เต็มเป็นห้าฮิตครับ อันนี้ไม่ได้เข้าจุดอ่อนอีกอันหนึ่งนะ ให้เลือกเอาว่าจะเล่นจุดอ่อนอะไรครับ แล้วก็มี skill Dancer All for You ครับ เพิ่ม Physical Attack Elemental Attack และ Crit Rate ให้แถวหน้าแถว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็จะได้สถานะ Fervent Enthusiasm ครับ อันนี้คือ buff แบบเดียวกับ Agnea ครับ มันจะเพิ่ม Physical Attack Elemental Attack และ Crit Rate ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ใช่ครับ ตัวเนี้ยถามว่าเล่นกับใครเก่งสุดตอนนี้ Dolcinaea เล่นกับ Agnea ดีสุดนะครับ เพราะว่าทั้งสองตัวนั้นน่ะมันใช้ buff อันนี้ครับ แล้วก็เวลาที่มันช่วยกันทำ damage ก็ทำได้ดีเหมือนกันด้วยครับ แล้วก็ skill นี้มีเวอร์ชัน Dancer ด้วย ถ้าเป็นเวอร์ชัน Dancer นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีเอ้ย damage ไฟกับ damage ลมให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเกิดเป็นโหมดดีว่านะครับ จะทำให้สามารถหลบการโจมตีเวทได้ครับ ถ้า boost เต็มก็หลบได้ สี่ ครั้งอะนะ แล้วก็ skill ดีๆอันหนึ่งคืออันนี้ครับ Twilight Waltz หรือ Tarantella of Fate ครับ เออ ชื่อ ชื่อ ชื่อไม่อลังเกินเลยแต่ละอัน เอ่อทำ damage ไฟนะครับ เอ โอ อี สอง ฮิต เข้าจุดอ่อนลม ถ้าเกิดอยู่ในโหมด Dancer เนี่ยจะลดพลัง Physical Attack กับ Elemental Attack ศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดอยู่ในโหมดดีว่าจะทำให้ติด Combust ครับ ส่วน Tarantella of Fate เนี่ยทำ damage เอ โอ อี ลม สอง ฮิต เข้าจุดอ่อนไฟ ถ้าอยู่ในโหมด Dancer เนี่ยจะลดพลังป้องกันอีกฝั่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าอยู่ในโหมดดีว่าเนี่ยจะลดจะจะทำให้อีกฝั่งติด Corrosion ครับ Corrosion ก็เหมือนเหมือนไอ้ Combust นั่นแหละ อ่านี่คือ Dolcinaea ครับ Dolcinaea เป็นตัวละครที่ตอนที่จะเล่นนะครับ คุณต้องเลือกนะคุณจะเล่นลมหรือไฟครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นครับว่า skill มันคล้ายๆกันเยอะเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราใส่ได้แค่สี่ skill ครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้เลือกนะครับว่าจะเล่นลมหรือไฟครับ ส่วน skill ที่ควรจะติดไว้นะครับคือ all for you ครับ อันนี้ติดไว้เลย เอาไปเล่นกับแอคเนียครับ ถ้าเกิดคุณมีแอคเนียนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีแอคเนียเล่นไม่ได้นะ ตัวนี้เล่นได้ครับ ต่อให้ไม่มีแอคเนียก็เถอะ ติดไอ้นี่ไว้ก่อนครับ ส่วนอีก ส่วนที่เหลือเนี่ยแล้วแต่เลยครับว่าจะใส่อะไรครับ แนะนำให้ติดเบรกไว้อันนึง แล้วก็อีกอันนึงก็คือ skill nuke แรงๆหนึ่งอันครับ ถ้าเกิดคุณ เอ สอง เนี่ยคุณสามารถใส่ skill อันนี้เข้าไปเพิ่มด้วยนะครับ ก็คืออันนี้ Tarantella of Fate ครับ ไว้ลด ไว้ลด stat ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องใส่พวกนี้ Crimson Seal หรือ Verdant Repose ครับไว้ลดต้านทาน เออ ผมจำผิดขอโทษ แต่หลักคือถ้าเล่น Dolcinaea ก็อันเนี้ย all for you มาเสร็จเลือกจุดแล้วก็เลือกเวทสักอันหนึ่งครับ ไฟหรือลมเลือกสักอันเลยแล้วใส่ไปฮะ นั่นแหละ ส่วนประดับ Awake Dolcinaea นะครับ Elegant Tea Set ครับ มี เอส พี Recovery ถ้าเกิดคนใส่เป็น Dancer เนี่ย สามารถตีเข้าจุดอ่อนลม เอ้ย จุดอ่อนพัดได้ ไม่ว่าจะใช้การโจมตีเวทครับ เหมาะกับ Dancer นะ แต่ว่าจุดอ่อนพัดเนี่ยแบบ <laughs> อย่าหาว่างั้นงี้เลยครับ จุดอ่อนพัดแม่งอย่าไปยุ่งกับมันเลยครับ มันไม่มีประโยชน์ <laughs> เพราะฉะนั้นประดับนี้ไม่ไม่จำเป็นครับ ถ้าเกิดคุณได้ Dolcinaea ซ้ำมาผมแนะนำให้อัพ ultimate ก่อนนะครับ ส่วนประดับเนี่ยผมว่ามันไม่จำเป็นเลยนะ จริงๆนะ ไม่จำเป็น อ่ะ นี่คือ Dolcinaea ครับ ตัวละคร damage ไฟหรือลมแล้วแต่คุณครับ ซึ่งถ้าถามผมว่าตอนนี้ damage อันไหนดีสุดก็คงต้องตอบว่าเป็นไฟครับ เพราะว่าตัวละคร damage ไฟทุกตัวมันได้ buff มาอย่างเช่นไอเหมียวไอล่าเนี่ยได้ buff damage ไฟมาครับ โหดใช้ได้เลย แล้วก็มีออสวาเข้ามาแล้วครับ ส่วน damage ลมนะครับ ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่ามันก็โอเคนะ มันโอเคแหละ มันไม่ได้แย่ครับ แต่ยังไม่มีตัวละครแบบออสวามาให้ damage ลมอ่ะก็น่าเสียดายตรงจุดนี้ครับ damage ลมนี่ก็เรียกว่าลูกเมียน้อยใช้ได้อยู่ตอนช่วงหลังๆครับ เพราะว่ามันแทบจะไม่มีตัวละครมาเล่นด้วยเลย อ่ะ นั่นคือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ Dolcinaea ไม่ต้องกดนะครับ ผมไม่เชียร์ให้กดนะตัวนี้เพราะว่ามาช้าเกินไปครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพาดิสมันเข้ามาแล้ว และอย่างหนึ่งต่อให้ไม่นับพาดิสนะ ไคเน่มันอยู่ในตู้อ่ะ เนี่ยมันอยู่ในตู้อ่ะ ถ้า <laughs> จะกดตัว damage ไปกดไคเน่เถอะแล้วก็ไปกดทิเซโน่ครับ เนี่ย ง่ายกว่าเยอะเลย ทิเซโน่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นไคเน่ไม่ได้กดไคเน่มาจะปล่อยก็ได้ครับ ผมพูดตรงๆว่ามันถามว่าเก่งไหมความจริงผมเชียร์ให้ตัวนี้มีนะ ผมคงจะเอาไปอยู่ใน tier ใน playlist ตัวละครที่ควรจะมีครับ แต่ถ้าเกิดคุณกดไคเน่มาบังคับมีครับ มีเลย คุณกดทิเซนเอ้ยคุณกดไคเน่มาเสร็จคุณไม่มีทิเซโน่เนี่ยไคเน่เก่งใช้พลังได้ไม่เต็มที่นะครับ ต้องมีทิเซโน่มาปลด limit ให้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ไม่มีตัวละครหกดาวเพิ่มครับ ก็มีแค่นี้แหละ สัปดาห์หน้าเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงครับ แต่ว่ามันส่งสองตัวนี้มาแล้วเนี่ยผมว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย อืม ผมว่าน่าจะเป็นตัวเจนพูนะ น่าจะเป็นดิลิชาหรือไม่ก็โมเรน่ามั้ง โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ